เป็นที่นาของอาเกียวเองนะคะ ให้คนเช่าทำนานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เยอะนะคะ พอได้อาเกียวทำบ่แต่วันนี้ นี่ไงจำได้ไหมที่เป็นบ้านที่นันถ่ายบ่อยๆนะคะ ตรงนี้ที่นันชอบเดินมาส่งอาเกียว ไหมบ้านเราก็จะมีภูเขารอบๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นผักกาดนะคะ ที่เขาไปทำผักดองนะคะ ซื้อไปดองไหม แล้วก็มี หัวไชเท้าผักกาดนะคะ วิเยอะหัวใหญ่มากอาเกียวすごい大きいにひゃくえんすごいほらねอันนี้คือคาลิงนะคะ อันนี้จะอ่า คนญี่ปุ่นเขาจะไปกินกับน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็ทำให้แบบหายเจ็บคออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงาน handmade ต่างๆ อันนี้เป็นเอ่อ หัวไชเท้านะคะ ต้นหัวไชเท้าอ่อนนะคะ ที่เขาแบบมันหนาแล้วเขาก็ถอนออกนะคะ เราก็จะไปทำซุปนะคะ นี่ก็เป็นหัวไชเท้าอีกพันหนึ่งนะคะอ้วนこれこれにひゃくえんやつ。あきよそうそう。
重い重い重い。
重い重いね。
パパ一回
ใหญ่มาก
こっちの。
อันนี้ก็เป็น คาบุนะคะ เขา ในสายพันธุ์ของหัวไชเท้านี่แหละเนาะ แต่เป็นพันธุ์กลมนะคะ มันก็ เลดี้สนะคะอันนี้คาบุ สีแดง แล้วก็แครอท นี่ก็บีสึ หัวบี อืม อันนี้หอมแดงนะคะพันธุ์นี้あのそうめんかぼちゃเราจะไปซื้ออันนี้ไปทำกันそうめんのかぼちゃも美味しいよね。一個、あきは一個。
これこれ
อันนี้หัวใหญ่มาก หัวใหญ่มากจริง หัวใหญ่มากเลย แต่ว่ากลัวข้างในมันกลวง 入れてลูก อันนี้ก็เป็นผักสดๆจากสวนของคนแถวนี้นะคะ เหมือนเป็น เอ่อ เป็นของคนในพื้นที่นะคะ แล้วก็มาขาย เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างบรอกโคลีอย่างเงี้ย ถ้าเป็นข้างนอกก็จะสองร้อยเก้าสิบแปดเยนนะคะ หรือประ หรือประมาณสักเก้าสิบบาทเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะราคาแบบถูกลงมาครึ่งหนึ่งเลยอะไรเงี้ยนะคะ
ほとんどだよ。そ、
<laughs>
そっちもうほとんどだよ。
อันนี้ก็แบบเยอะ อ่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำอีกพันหนึ่งนะคะ พันนี้ <laughs> กะหล่ำพัน นี่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันก็เขาจะประมาณนี้これも安いね、美味しそう、なんか新鮮。すごい美味しそう。
新鮮野菜、新鮮野菜、新鮮野菜。やだ、唐辛子いっぱい。
อืมอืมอืม อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ดีนะคะสองร้อยถือว่าได้เยอะนะ
やだ。やだ。
ซื้อไปแขวนอะไรอย่างงี้ก็สวยนะคะ เป็นพริกเนาะ ก็เท่านี้ก็ประมาณหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทไทยเนาะ อันนี้เป็นดอกคิกึ นี่นะคะ เขาจะขายแบบแกะมาให้แล้วแบบนี้ กินได้ บิงโงหรือว่าแอปเปิลนะคะ ถ้าเป็น เอ่อ พันธุ์ฟูจินะคะ ก็จะอร่อยเนาะ ราคาก็จะแพงกว่าอันอื่นนะคะ
日光。
อืม นี่นะคะก็จะเป็นลูกแพรนะคะ ลาฟรานซิ ก็จะมีนัตโตะนะคะ นัตโตะเป็นแพ็คแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นแพ็คแบบนี้ สำหรับ อ่า ผักกาดที่เราจะไปทำผักดองนะคะ เน้นเลือกเอาแบบที่มันเหี่ยวแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปทำให้มันเฉาแล้วก็ค่อยทำนะคะ เลือกเอาอันนี้เนาะ สองร้อยสามสิบเยนนะคะ หรือประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบแปดสิบนะคะ บาทเนาะ お願いします。
ろくせんひゃくはちじゅうろくえんです。
はい、ろくせん。
巻いた方がいいですか？
はい。だけど僕らのパパね。
持ってって。
はい。แนนชอบมาซื้อนะคะ ถึงตัวเองจะปลูกผักทุกปีนะคะ แนนก็มาซื้อนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันได้ดูอะไรหลากหลาย แล้วมันรู้สึกมีความสุขนะคะ แนนก็จะมาซื้อตลอดเลย อืม คือของเขาสดใหม่ทุกวันนะคะ เขาก็จะมาส่งวันต่อวันเนาะ ชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น handmade นะคะ ต่างๆนะคะ 気をつけてね。
คนละไม้คนละมือนะคะ หนักแล้วลูกหนัก โอ้มวยว่าหนักพ่อประมาณแต่
な
หนักครับ
少しなか
หนักครับ
少しなか
少し
うわあ。
อยากกินแล้ว ไม่ได้ไปไหนเลยอยากกินแล้ว
うん。あ。
ไอ้เต้าอ้วนนะคะ กินอย่างเดียว ไอ้เต้าอ้วนนะคะ กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อากิโอแม่ถามอร่อยไหม
うん
อร่อยไหมครับ
ママ。
อร่อยไหมครับ
あれ、あれか。
อร่อยครับ อันนี้ อันนี้ภาษา อันนี้これ日本語は何
これ
うん。
シャインマスカット。
シャイマスカットのあの
まぶどう。
ぶどうの種類の、の名前の種類でしょ？
うん。
うん、僕一番好きでしょこれ。
うん。
シャインマスカットนะคะ เป็นบูโด เป็นองุ่นที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นนะคะ จะมีลักษณะคือแบบว่า
ママが好きなの普通のぶどう。
เออ แม่ไม่ชอบนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่มีเม็ดนะคะ ไชมัสคาโตะนะคะ ก็จะไม่มีเม็ด แล้วก็มีความกรอบนะคะ แล้วก็มีความหวานนะคะ ในตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่าแนนไม่ชอบนะคะ แนนก็จะชอบแบบองุ่นสีม่วงๆที่เขามีรสชาติเป็นองุ่นที่แบบเหมือนน้ำองุ่นบ้านเรามากกว่านะคะ ส่วนไอ้เต้าอ้วนนี่ชอบกินอันนี้ แต่อันนี้ก็จะมีราคาแพงกว่าองุ่นทั่วไปนะคะป้าพามากินราเมนนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นนะคะ
大体顔に作戦。
ฝั่งตรงข้ามมีแอปเปิลด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะเดินไปดูแอปเปิลฝั่งนั้นちょっととあきもう行くの？
だ、ママが
<laughs>
ダメなことするって言ったから、ガード。
しない。
ガード。
อาเกียวบอกว่าแม่เดี๋ยวแม่มาขโมยของเขามาแอบดูอาเกียวちょっとちょっとこれこれ
ガード。危ない。パパ危ないよ、ママ。
見るだけすごい美味しそう。
これリンゴじゃなくて桃だよ。
リンゴ。
リンゴ。
อาเกียวบอกว่าโมโม今โมโมない。
リンゴだよ、これ。
すごいなんか美味しそう。
でもママ、これ下皮だよ。
かわいい
本当だよ、これ。
すごい綺麗。ほらほらほら。わー。車車。
車が来る、ま。
ちょっと待って。
車が来る、ママ。
うー。ป๊าป๊ารออยู่ はいって。
怖いな。
あ、かりん売ってるね。นี่นะคะ
なんか変な匂いする。
これだよ。かりんとラフランスの。
シルバーベル？何それ。
まあ、ふらふらするみたいな。酒飲むと酔うでしょ。
อันนี้ก็เป็นร้านแบบเก่าๆนะคะ ก็เหมือนคงจะเป็นเหมือนบ้านนอกบ้านเราเนาะ คือแบบว่าไม่อะไรมาก
携帯持ってこなかったの？
อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะต่างๆนะคะ ที่เนนไม่อ่านไม่ออกสักอันนะคะ อ่านได้แต่ซุปปาซุปปาแล้วก็จานนะคะ นางก็
あ、そうか、じゃん、普通。うん。でも生中
อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้นะคะที่เราสั่งวันนี้นะคะ อันอันนี้ซุปปา
うん。
มิโซะ
スーパー味噌。
ซุปปามิโซะนะคะ ก็คือใส่มิโซะเยอะๆ อันนี้ของอาเกียวจะไม่แบบว่าไม่ได้ใส่มิโซะอันนี้เพราะว่ามันจะเผ็ดนะคะ
これかけるの？僕はこれかける。
แล้วก็มีผักดองให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นผักดองเนาะ ขาดไม่ได้ อันนี้ก็ชอบกิน
ひき肉ってこれ？
うん。
อันนี้จะเป็นผักกาดขาวนะคะ
じゃあ、ひき肉ってこれ、
ดองนะคะ
これ、これ辛いの
これ？
รสชาติก็จะแบบว่า
うん。ちょっと辛いの。
辛いひき肉？
うん、だって。
นัวๆหรือว่าเค็มๆหน่อยๆนะคะ
あの、はい、中の
食べてみて、美味しい。
メンマから食べよ
うー、メンマ、メンマ。
う。メンマはタケノコの、
どれメンマ。教えて、メンマは。メンマです。
タケノコのなんだって。
うん。
อ่า อันนี้เป็นหน่อไม้ดอง เมนมะนะคะ ว้าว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 เรียกว่าเมนมะนะคะนะこの歌嬉しいคนที่ถ้าไม่อร่อยจริงๆ หรือไม่ใช่ร้านที่ฉันกินประจำจริงๆนะคะ ฉันกินไม่เคยหมด เหลือประมาณเท่านี้ตลอดเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านขายเป็น gift shop นะคะ เป็นร้านขายของฝากหรือว่าของที่แบบว่าตามธรรมเนียมต่างๆของญี่ปุ่นนะคะ เวลามีงานอะไรเขาก็จะมาซื้อแบบให้แขกกลับบ้านนะคะอยากได้ลูกสาว มีความอยากได้ลูกสาวนะคะ ดูน่ารักมากเลย อุ๊ยตายแล้ว อยากได้ลูกสาวนะคะ จะมีขายทุกสิ่งอย่างจริงๆนะคะที่นี่ อ่ะ ไปไปไปขุดมันนะคะ เราจะไปขุดมันกันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า あきよ、好きにあるลูก好きに後ろある
何？
好きにほら後ろ、僕の後ろ。
うんうん。わかるよ、
どれ好きに。あ、あるじゃん。
え、ある？
あ、本当に、お、あるある。
あ、あった。
すごいね、ショロ。
大きい。
これ大きいの取って。うん、そうそうそう。あら、ありがとう。どれ見せて。うわー、美味しそ
これ。これ、長っ。
う。美味しそうだね。
芯が長っ。うわ。
おー、気をつけて。
<laughs>
<laughs> いいよ、いいよ、このまま。うん、そうだよ。อันนี้นะคะ คือมันของเรานะคะ ไม่รู้ว่าจะมีไหมえ、ほらほら。ほら、あー。おい。ไหน ไม่ดูสิเอชเป
いいわ。
許さないの。ยาเกี่ยวกำลังไปเก็บดอกคิกกุนะคะ ปลาก็ลื้อต่อไป มันยังเหลืออีกนิดหน่อย ไปหาลูกก่อน มีไหมลูก ไหนแม่ดู โอ้ยน่ารักจังเลย ไหนดูสิอ้าอีได้แน่เก็บได้ด้วย เก่งจังเลยหลาของแม่เก่งจังเลย เป็นดอกคิกกุนะคะ เห็นให้ดูตอนเช้าที่ตอนที่เราไปซื้อของเนาะ เก่งจังเลย
どれくらい？
うん。結構多いよ。もういっぱい取って。
まだ？
うん、もうちょっと。さんにんだからね。これ煮たらちょっとだけいるんだよ。มันของเรานะคะ ที่เราขุดได้ในวันนี้มางอมะแงงมะเงิงมากนะคะ โอเคเราก็จะไปจะไปเผากินหรือเปล่าหรือว่าจะไปทำขนม เดี๋ยวเราคิดอีกทีหนึ่งนะคะทำไมกลับก่อนแม่ทำไมไม่รอแม่เลยฝนตกแล้วฝนจะตกแล้วนะคะ ไหนพูดพูดสิมุชิอิรุเนะ
うん、結構。
พูดして
ありがとう。楽になるんじゃないの？見えたよ。
มันถนัดใช้ตะเกียบไปซะแล้วนะคะ งงเหมือนกัน สีสวยมาก ให้เขาแบบว่ามีความกรอบด้านนอกนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็ใช้ไฟแรงนะคะ เปล่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือแล้วก็ ใส่น้ำเยอะไปนะเนี่ย ใส่น้ำตาลนะคะ ไดงากุอิโมะเขาจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโชยุนะคะ เขาจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆนัวๆจาก นัวๆจากโชยุนิดหน่อยนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ ก็ใส่น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งไซรัปนะคะ โอเคนะคะ พอเขาเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ ยังก็จะใส่ อิโมะลงไปเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่อิโมะลงไปนะคะ ใส่อิโมะหรือว่าซัตสึไมโมะหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเทศนะคะ ก็ ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็มันจะโรยงาดำลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะดำไปแล้วดูไม่สวย นั่นใส่น้ำตาลเยอะไปนะคะ อันนี้ต้องทำได้สองครั้ง มันไม่โปร่งจริง แล้วก็ตักใส่จานได้เลย ตามจริงต้องเป็นน้ำแบบเหนียวๆข้นๆแล้วแบบเสร็จเลยเนาะ รอบเดียวไปเลย แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเหลือไว้ทำรอบหน้า แต่อันนี้เหมือนทำเผื่อไว้รอบหน้า ก็อันนี้นะคะ เป็นหน้าตาของไดงากุอิโมะนะคะ ที่แนนทำเอง นี่นะคะ น่ากินอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวชิมดูก่อน เดี๋ยวเข้าไปกินกับอาเกียวดีกว่า มาทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือ แนนดูใน TikTok มานะคะ ก็เขาจะมีไก่ เอาไก่นะคะ เป็นตัวพอดีมีไก่ในตู้เย็นไว้แหละ ก็เลยจะมาทำนะคะ ก็ปรุงตามชอบเลยนะคะ ว่าเราจะชอบยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาขิงนะคะ ยัดใส่ไปข้างในท้องเขาด้วยนะคะ จะได้หอมๆเนาะ แล้วก็นะคะแนนจะเอามาใส่ในหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ ยูชแล้วก็ยัดลงไปให้ได้นะคะ ยัดลงไปเลย จากนั้นนะคะ ก็จะเอาน้ำที่เหลือนี่นะคะ ใส่ลงไปเนาะ ใส่ลงไป อันนี้ก็ทำครั้งแรกนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะชอบรสชาติแบบไหนนะคะ อยากกินให้มันอยู่ในแบบยังไงเราก็ใส่ไปเลย แล้วก็จะใส่อ่าอันนี้นะคะเป็นฝรั่งลงไปด้วยนะคะ
ใส่มัน
เพราะว่าอากิวอาจจะอยากกินเป็นผักเป็นอะไรใส่ลงไปด้วย นี่นะคะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปหุงนะคะ ไปหุงแบบเหมือนหุงข้าวเลยนะคะ อันนี้นะคะแนนก็กดไปหุงไปหนึ่งชั่วโมงนี่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องของเรานี่เองอันนี้ก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ ก็เลยจะใส่ต้นหอมนะ
ระหว่างที่รอไก่ อ่า นึ่งในหม้อหุงข้าวอยู่นะคะ แนนก็จะมาทำ อ่า ผักกาดดองนะคะ ก็จะล้างผักไว้นะคะ แล้วก็จะเอาแช่ อ่า ในน้ำนะคะ แล้วก็หมักเกลือทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ อ่า ผักเนี่ยยุบตัวลงนะคะ แล้วก็เราจะค่อยจะมาล้างในวันต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะ เมื่อเราล้างเสร็จนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ทับไปทีละชั้นนะคะ ค่ะ ก็จะใส่อย่างนี้ลงไปนะคะ ทีละชั้น ทีละชั้นนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ ก็พอเสร็จแล้วก็มากดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยจะทำต่อนะคะ สำหรับเมนูผักดองนะคะ
จะกินไหม
え、僕の好きやつ、僕が好きなやつのパワーアップバージョンじゃない？
อีกละอีกละ เห็นแล้วว่าตัวเองอยากกินอะไร ช่วยแค่นี้อยากกินก่อนละ
เป็นในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะจิ้มไก่ของแนนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นกับข้าวของเราวันนี้ค่ะ
อันนี้แนนก็จะเอา อ่า เป็นซอสเปรี้ยวๆนะคะ ราดลงไปเลย มีหลายรสชาติเนาะ ก็จะกินแบบอันนี้ราดลงไปเลย อันนี้ก็ไดงากิอิโมะที่แนนทำนะคะ
大学院。
แห้งแล้วนะคะ พอดีแนน
うん。
นี่ใส่ขวดโหลไว้เนาะแนนก็จะเอามาใส่
うん。うん。やば。
いいよ、食べてみて。自分の芋だよ。どうだった？なんか美味しくなさそう顔。
硬すぎ。
え？
皮が硬すぎ感じ。うん。
อาเกบอกว่าแข็ง
感じ。
เดี๋ยวลองมาชิมอันนี้กันบ้างนะคะ ปกติแล้วอาเกียวก็จะชอบกินอันนี้นะคะ แต่ว่านางก็จะทำแบบหลายรสชาตินะคะ แตกต่างกันไปนะคะ สำหรับการทำกับข้าวให้ครอบครัวทานนะคะ ก็เหมือนเป็นการส่งมอบความรักนะคะ ให้ได้ทานของสดๆใหม่ๆนะคะ
นี่นะคะ ระหว่างที่ทุกคนกินอยู่
ほら。
แนนก็ไปเอาอันนี้มา แนนจะทำอันนี้นะคะ
อันนี้นันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่าถ้าเขาเรียกว่าน้ำพันหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็ผสมแอลกอฮอล์ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเวลาถ้าวันไหนที่แบบเราทำแบบอะไรพิเศษหน่อยเราก็จะดื่มกันอย่างนี้นะคะ เอาผลไม้นะคะ หลายๆอย่างแล้วก็มาผสมอย่างนี้นะคะ ก็ กินข้าวไปดื่มไปแล้วก็คุยกันไปนะคะ ก็เป็น อะไรน่ารักน่ารักในครอบครัวนะคะ
เป็นยังไงบ้าง นะคะ อืมป้าปะ ป้าปะ อุ้ย嬉しい。嬉しい顔してる。嬉しくないの？
สำหรับวันนี้นะคะ คลิปก็ยาวมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวนั้นกินข้าวต่อนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ